ยินดีด้วยนะครับเพชรไพลินสิงห์บ้านสร้างนะครับทำดีต้องได้ตังค์แหละครับได้ สองหมื่น ด้วยนะครับเอามานะครับมาดูมวยคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดครับเพชรสายฟ้าศิษย์นำขบวนเจอกับข้าวใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์เพชรสายฟ้าศิษย์นำขบวนหรือว่าคมกริช ลูกเจ้าแม่ไทรทองเดิมนะครับนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับอายุยี่สิบเอ็ดปี นี้พาพรโชติสนนะครับ หัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการก็นำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่ครับเจ้าหำ ชนะคะแนนเก่งกาจสอรุ่งวิสัยที่บุรีรัมย์ครับแล้วก็ชนะแรมโบ้ลูกสระแก้วนะครับยกสี่ที่อตกสามครับ
ทางด้านนักมวยมุมน้ำเงินครับ เขาคือแก้วนินนะชื่อเดิมครับ แก้วนิน เจริญเกษมนี่คนนี้ครับแต่ว่าพอมาอยู่กับผู้ใหญ่นิรันดร์ภาคะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นข้าวใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์แต่ก็ตอนนี้เขาเป็นกำนันแล้วครับกำนันนิรันดร์ภาคะแก้วนินหรือว่าข้าวใหม่ ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับอายุสิบเก้าปี เป็นมวยบูพันดุปอดใหญ่ปลายแรงยิ่งชกยิ่งแรงครับสามครั้งสุดท้ายไม่มีคำว่าแพ้ครับ นี่ไม่มีคำว่าแพ้ครับชนะคะแนนค้างคาวแดงหัวโรงโรงน้ำแข็งชนะประกายเพชรอิมินแอนและก็ชนะเสมอกับแรมโบ้ลูกสระแก้วครับนี่คือผลงานคุณภาพของข้าวใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ซ้อมอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร ตอนนี้ใครที่ชกช่องห้าเนี่ยดังไปทั่วอาเซียนนะ
ครับ โอ้แน่นอนเลย
เพราะว่าถ่ายทอดสดไปทั้งเวียดนามไปทั้งเมียนมา
แล้วก็คุณเห็นไหมคุณแกะ รับไปแล้วสองหมื่นนะครับ
ครับ
นี่จากโตโยต้าเคมอเตอร์
ครับ
โอ้คุณวิเชียรนะครับสมภพรุ่งโรจน์นี่ของเราเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีเลย
อยากจะให้นักมวยใช้สิทธิ์เอา
ใช้สิทธิ์อันนี้เนี่ย
รางวัล
อยากจะให้แตกแตกนับน็อกไปด้วยตลอด
ครับ
สัปดาห์ก็คือสามสัปดาห์ก่อนนี่ยังไม่นับไม่น็อก
ครับคู่นี้เจ้าหำนำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่มาถอดมงคลเองนะ
ครับ
ดูครับ
แล้วคู่นี้เป็นไงเป็นไงมีสิทธิ์ที่จะนับน็อกไหม
มีโอกาสที่คุณ
โอ้โห
วิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แจกอีกแน่นอน
นะ
อ่าโตโยต้าเคมอเตอร์เตรียมมาแจกเลยเพราะว่านี่ฮะซ้ายมือนี่โอ้โหไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรจากเมืองบุรีรัมย์ส่วนกางเกงสีแดงนี่จากอุบลแต่ว่าไปซ้อมอยู่ยะโสธรเป็นมวยประเภทเกียร์หน้าลุยได้ทั้งคู่
โอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละ
ผมยังไม่รู้ว่าคู่นี้ใครจะถอยพี่หมิง
โอ้โหต้องดูเดือดนี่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 
อ้าว
สตินะครับ
ดูครับสถิติอายุก็ยี่สิบเอ็ดกับสิบเก้าปีห่างกันสองปีเท่านั้นเองครับกางเกงสีแดงนี่แก่กว่าสองปีครับ
มาเวลานี้เวลานี้นะครับคุณแกะโอ้ยนักมวยนี่รู้หมดแล้ว ต้องทำให้ได้นะครับ รับรางวัลพิเศษจากโตโยต้าเคมอเตอร์เลยทีเดียว
ครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แจกเงินนักมวยที่นับก็ได้น็อกก็ได้แตกก็ได้
สามช็อตเลยทีเดียวแตกน้ำน็อกได้สามหมื่น
ครับ แต่ว่าเสี่ยแขกวันที่สิบนั้นแจกทองให้พี่น้องแฟนมวยบ้างแล้วครับหลังจากที่แจกนักมวยมาเยอะ โอ้โหนักมวยที่แฟนมวยซื้อตั๋วชั้นสองชั้นสามครับสิบเส้นครับ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้รับสร้อยคอทองคำจากเสี่ยแขกตรงนั้นครับ
โอ้โห อืม
ฉะนั้นมาเชียร์กันเยอะๆครับวันที่สิบพฤษภาคมนี้เปิดตัวเปิดป้ายแดงกับศึกพีเคแสนชัยดูนักมวยยอดนักมวยไร้พ่ายครับสิงห์พรัญชัยเจอกับยอดมวยเชิงสูงครับเมธีสจต้อยแปดริ้ว แสนสถานครับสู้ถวายชีวิตเพื่อการเปิดตัวของศึกพีเคแสนชัยเจอกับนนทกิจตอหมอศรีหรือสจเล็กเมืองนนท์จากดาวครับจากดาวเทพเกษมคาใจจากช่องเจ็ด
ครับ โอ้โห อ้าว
เจอกับสปรินเตอร์แปงกองปราบอย่างนี้ฮะ
อ้าว อ้าวล้าง ล้างตาอีกทีหนึ่งล้างตาอีกทีหนึ่ง
โอ้วันนั้นสปรินเตอร์บอกโอ้ผมไม่น่าแพ้นะ
อ่า อ้าว
อ้าวจากดาวบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมาชกลุมพินีแก้ตัวได้
ครับ โอ้โห
อ่าคุณชอบใครล่ะ
โอ้โหแต่ละคู่แต่ละคู่นี่ต้องยอมรับ
อ่า อ่า
สิงห์เมธีแสนสถานนนทกิจ
แล้วดูฟ้าใหม่
จากดาวสปินเตอร์โอ
ฟ้าใหม่เขาไม่ใช้ป้อเรืองรำแล้วนะ
ไม่ใช่นะ
มาเป็น พี เค แล้วพี่หมิง
โอ้โอ้โหแต่นี้ไปกั้นใหญ่เลย
โอ ใครก็อยากมาใช้ พี เค
ใช่ใช่
พอชกชนะได้ทอง
อ้าว
โอ้สิบพฤษภาคมครับ
นี่ นี่ก็ขอเชิญเพื่อนนะครับหนึ่งแปดสามสี่แล้วก็ครอบครัวร่วมงานสังสรรค์ อ่าเพื่อนทหารตำรวจหนึ่งสามหนึ่งแปดสามสี่นะครับณอาคารณอาคารรณภาอากาศนะครับ อาคารรณภาอากาศ โรงเรียนในเรืออากาศนะครับก็นวมินทร์พระกษัตริยาธิราชนะครับ งานจะเริ่มเที่ยง เที่ยงเที่ยงครึ่งว่างั้นเถอะแล้วหกโมงเย็นเนี่ยร่วมรับประทานอาหารเลยทีเดียว
ครับผม
ก็ทบนะครับติดต่อที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่งจ้าบแล้วก็ทอศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ห้า สอง สี่ สาม เจ็ดโพ แล้วก็ทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สองโต แล้วก็ตำรวจนะครับศูนย์ แปด หนึ่งแล้วก็เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เปียกนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทางด้านของบริษัทไทยเบฟมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดครับบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตรตราช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงครับช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับต้องคิดถึงตราช้างแดงครับพี่น้องแฟนมวยครับแล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรทั่วไทยครับเขาช่องรถแท้กาแฟไทยนะครับแจก หนึ่งแสน บาทสำหรับผู้ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางครับ
โอ้โห
ทนทานมั่นใจขับขี่ปลอดภัยเปลี่ยนลูกหมากครั้งใดต้องลูกหมากเจ็ตเท่านั้นปั๊มลมปั๊มลมคุณภาพเจาะจงเลือกปั๊มลมพูม่าครับศูนย์ สอง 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 ห้า สอง สาม สาม หนึ่ง ซานชีเย่โสมซานชีเพื่อชีวิตจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายนะครับศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ครับพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาติดตามกันต่อนะครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดครับทางด้านของสีโปลีน่าโปง่ายขัดเรียบนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาช่องรสแท้กาแฟไทยกลมกล่อมถูกปากคนไทยแน่นอนนะครับก็จะมอบรางวัลผู้ชนะน็อกจระเข้ฟาดหาง หนึ่งแสนบาทนะครับ ให้กับผู้ทำได้นะครับทำได้รับไปเลยครับ
ครับ นี่เลยครับรางวัลเยอะเลยทีเดียวพร้อมกันนี้นะครับในนามของ โตโยต้า เค Motor นะครับยี่สิบเอ็ดสาขาแล้วก็หลังการขายสิบเจ็ดสาขานะครับไปจองโตโยต้าแล้วก็นึกถึง เค Motor นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับสามช็อตแตกนับน็อกรับจากโตโยต้า เค Motor ช็อตละ หนึ่งหมื่น บาทรวมแล้ว สามหมื่น บาทนะครับ
เอาละครับ คู่นี้เปิด ตัวผ่านไปยกแรก กำนันนิรันดร์ภาคาบอกมาไม่ได้ติดงานบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธร
อ้าว
เจ็ดกับแปด
อ่า
คืนนี้มีหมอลำหลายคณะครับรุ่งทิวาอำนวยศิลป์อ่า แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็มีระเบียบวาทศิลป์โอ้โหบั้งไฟปะทะกับหมอลำพี่ป๋องคุณป๋องครับ
ก็
แต่ช่วงนี้พี่น้องอีสานของเราก็งานบุญบั้งไฟนะ
โอ้กำลังกำลังคลื้นเคลงเลยครับกำลังคลื้นเคลงครับ
ครับ เป็นเป็นงานที่เรียกฟ้าเรียกฝนไม่หมิง
เรียกไหมเรียกไหม
เรียกตอนนี้เรียกแล้วจุดบั้งไฟนี่เรียกฟ้าเรียกฝน
ก็เมื่อวานมาแล้วเมื่อวานมาแล้วอุดรมาแล้วเมื่อวานอุดรมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มามามาเยอะไปป่ะพี่ <laughs> มาเยอะไปนะครับโอ้บางพื้นที่นี่ก็ส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องนะครับที่โดนพายุฤดูร้อนนะครับ
ครับอ้าวพี่น้องชาวดงแคนใหญ่เชียร์ แก้วนินหรือข้าวใหม่ของกำนันนิรันดร์ภาคาหน่อย เสร็จแล้วก็ดูบั้งไฟแล้วก็ ชมหมอลำในช่วงกลางคืนครับ
ครับขอให้มันเป็นเทศกาลนะครับอ่าขอให้เป็นเทศกาลที่เรียกฟ้าเรียกฝนนะครับมาพรำๆให้กับทางด้านของพืชไร่พืชการเกษตรของเรานะฮะ
ครับ โอ้ตอนนี้กำลังต้องการมากครับเรื่องฟ้าเรื่องฝน
ครับ
ยกที่สองแล้วครับ
อ้าว
เกมเดินเกมเบียดเกมบทของเพชรสายฟ้า
น้ำ
ศิษย์นำขบวน
น้ำเงินข้าวใหม่นะ
น้ำเงินข้าวใหม่ก็ไม่ไม่ถอยมากอะ
ไม่ใช่ข้าวหอมนะ
ข้าวหอมอีกคนหนึ่งครับ วันนี้ลุ้นข้าวใหม่แต่พรุ่งนี้ค่อยลุ้นเพชรสำโรงที่ช่องเจ็ด
อ่าอ่า โอ้ย
อ่าเอาละครับแลกเข่ากันแล้วครับ
เออ
นักเลงเข่าทั้งคู่ครับ ข้าวใหม่หรือว่าเจ้าแก้วนินศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์คนเดียวกันนะครับตอนนี้เข้ามาในโหมดของข้าวหมดแล้วครับ
อ่าก็เปิดท่าข้าวกำนันนิรันดร์แล้วครับอยู่ที่อำเภอเสลภูมิฮะ
อ่ะ อ่ะ โอ้โหไฟแดงเพชรสายฟ้า อ่า
นักชกจากแดนอีสานเหมือนกันนะครับพี่สมิงขาวแต่ว่ายังไม่เคยชกกันมาก่อนเลยครับ
เพชร ครับ เคยไหมไม่เคยนะ
ไม่เคยไม่เคย
อ้าว จระเข้ฟาดหางรับเท่าไหร่เราคิดดูสิ
รับหนึ่งแสนบาทรวมโตโยต้าอีกหนึ่งหมื่นรวมจากของสนามมวยเวทีลุมพินีอีกหนึ่งหมื่นรวมหนึ่งแสนสองหมื่นบาทเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
เอา
นี่แหละครับรางวัลโอ้
เอา
ย
แกเล่นปล่อยมือเลยบอกท้าทายท้าทาย
เข้าเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ กะกะสับเลยอะสับให้น็อกเลยอะ
เพชรสายฟ้าท้าทายเหรอ
อ่า
โอ้แกสับเลยครับ
สับเลยแต่ก็อีกหมื่นหนึ่งจากโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วย
โอ้คู่นี้เอากำลังวัดกันเลยนะชนแล้วดูนะเพชรสายฟ้าแกชกสไตล์ของลูกพี่เขาเลยคือนำขบวนเลย
โอ้ย เอาสุดเลยนะสุดเลยนะสุดเลยนะเข้าใหม่
เอา โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โหโดนเพชรสายฟ้านี่กระหน่ำแล้ว
มวยอย่างนี้แหละชกอย่างนี้แหละถึงจะได้ใจพี่น้องแฟนมวย
โอ้ย
พี่น้องจำได้จำแม่นจำดีเลยว่าคู่นี้คือคู่ที่ชกกันแบบไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดู
โอ้ เสียวไส้จริงๆ
นี่แหละครับ ชกมวยต้องมีเสน่ห์ครับต้องมีเสน่ห์ครับย้ำอีกครั้งว่าต้องมีเสน่ห์ครับคนถึงจะจำได้ครับ
โอ้ต่อยหมัดแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายเข้าใหม่หนีไม่ออก เพชรสายฟ้าตะครุบตลอดเลย
โอ้ปกติในทางด้านของเจ้าข้าวใหม่นี่จะเป็นคนท้าดวลชวนแรกนะครับ
อ่า
อ่า
แต่วันนี้เจอนักเลงโตครับจาก
อ่าอ่า
อ่า
บุรีรัมย์ครับ
อ่าเพชรสายฟ้านี่เดินลุยเลยเอาเข้าหมายแทงมาอ้าวโอ้โหโอ้เอาเพชรสายฟ้า
โอ้
เพชรสายฟ้ากันเอาหมดยกหมดยกเดี๋ยวกลับมาพักก่อน
ที่สอง End round two.
กลับมาติดตามครับกำลังเข้มข้นทีเดียวนะครับคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดวันนี้ครับทางด้านของศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรครับบุรีรัมย์เจอกับอุบลครับ
กับนี่พี่น้องชาวต่างชาติครับ มาจากเอเชียบ้างยุโรปบ้างออสเตรออสเตรเลียบ้างครับมาชมมวยที่การถ่ายทอดสดของสนามมวยลุมพินีโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับดีเด่นสี่ปีซ้อนของการกีฬาแห่งประเทศไทยทุกนัดทุกไฟ ยังไม่มีคำว่าผิดหวังสำหรับศึกเกียรติเพชร วันอังคารที่สิบเจ็ดพฤษภาคมคุณภาพครับผลงานคุณภาพมาอีกแล้วครับจัดเอาลมหวนสิทธิ์ลมหนาวเจอพลังชัยปอนพีนภัทรเป็นคู่เอกเป็นต่อทอพรานสี่สิบเก้าอีกครั้งครับวันนั้นคู่ขี้สูสีคุณป๋องนั่งชมอยู่เจอขาวสนิทดราก้อนมวยไทย
โอ้โห
ขาวสนิทบอกผมแพ้ตรงไหนวันนั้นน่ะ
เออ
อ่า
เออสรุปแล้วเนี่ยต้องแพ้ที่กรรมการชูมือ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่สิบเจ็ดนี้มาชมใหม่เป็นต่อทอพรานสี่สิบเก้ากับขาวสนิทดราก้อนมวยไทยแทนชัยสันติอุบลเจอกับแสงดาวเอราวัณเพชรสายฝนเอราวัณกับสถานีสารเกียรติชูไทยครับ
โอ้กำลังฮอตมากเลยนะครับเอราวัณตอนนี้ครับสี่เดือนนี่เพิ่งจะมีปีใหม่แพ้คนเดียวนะครับแพ้ต่อเพชรรุ่งสจวิชิตแปดริ้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองครับ
โอ้อา ครับ ของศึกเกียรติเพชรนี่แหละครับเอาสิบเจ็ดอีกครั้งกับเพชรศึกเกียรติเพชรครับของคุณชุนเกียรติเพชรครับ
อ้าวมาชมต่อยกสามนะครับ มาฝ่ายแดงนะครับรายนี้ก็คือนี่ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวซัดกันเต็มเหยียดเต็มที่ฝ่ายแดงเพชรสายฟ้าน้ำเงินข้าวใหม่
เอาละครับข่าวแรกข่าวแรกครับตอนนี้ลองกำลังครับมีเท่าไหร่ใส่กันให้หมดเลยครับเดินต่อครับเพชรสายฟ้า
โอ้โห
โอ้โห จังหวะเข้าใหม่ดักเสียบเข่าซ้ายครับแม่นๆด้วยฮะ เดินทะเลอะทะล่า ไม่ระวังตัวนี่แต่ว่าพอเขาถึงตัวแล้วแกอุ้มติดนึบเลยฮะทางด้านเพชรสายฟ้า
แกตัวเล็กแต่ว่าแกแกร่งแกเดินตลอดเพชรสายฟ้านี่โอ้โหมีหมัดมีหมัดมีหมัดอ้าวเข้าใหม่
เอาเฮ้ย ข้าวใหม่นั้นดูแกยังไม่เร่งเกมเท่าไหร่ครับเพราะว่าแกต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะมวยสู้กันห้ายกนะ นั้นให้เพชรสายฟ้านี่ออกแรงไปก่อนออกแรงไปเยอะๆก่อน แต่คอยโต้คอยเถียงสกัดเอาไว้ครับ
เดินครับเพชรสายฟ้าครับแข้งซ้ายครับเข้าใหม่ครับเจอหมัดหนึ่งสองสามของเจ้าเพชรสายฟ้าครับคล่อมไปคล่อมมาครับ
เรียกว่ามีใบเบิกทางของเพชรสายฟ้าคือต่อยหมัดครับหนึ่งสองแล้วก็อุ้มจับ
โอ้
แกไม่ขึ้นบนด้วยฮะ
โอ้โหต้องยอม
จับรัดใต้ปีกข้างล่าง
ต้องยอมรับว่าต่อยและแฟนเฮฮาตลอดนะครับ มา ใครที่มาต่อยนะครับในศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรเนี่ยโอ้ยรางวัลเพียบเลยทีเดียวนี่
งัดศอกเสียบซ้ายครับเด้งตีขวาครับเพชรสายฟ้าตีเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับเข้าใหม่
โอ้โห
ตีขวาโต้
โอ้โห
มา
ชื่นชมครับเพชรสายฟ้าไม่ว่าท่านจะแพ้หรือชนะพี่น้องชอบแน่ครับ
โอ้โห
สไตล์การชกอย่างนี้ครับของเพชรสายฟ้า
หา ทะเลาะอย่างเดียวเดินเพชรสายฟ้าโดนแทงซ้ายของเข้าใหม่ เข้าใหม่ล็อกไว้แขนซ้ายนี่ก็อยู่บนเลยเอ้าพลิกมานิดนึงเสียบไหมเพชรสายฟ้าก่อน
โอ้โหดูครับขยมขยมด้วยแรงยังเหลือเฟือพี่หมิง เขาเรียกมวยลงทุนนะมวยเดินอย่างเงี้ย้
โอ ตัวเล็กแต่ต้องลงทุนกล้าด้วยนะกล้าด้วยนะ
เดิน ลงทุนสูง โอ้ต้องกล้าหัวใจใหญ่กว่าตับด้วยครับจะกล้าลงทุนนี่ฮะลงทุนเลยพี่หมิงให้เตะก่อนเลย โอ้โหโดนเขาโดนหมัด แต่ว่าเพชรสายฟ้ายังเฉยเฉย
มันหยดติ่งครับตอนนี้ครับเอาเด้งตีเข่าซ้ายครับเพชรสายฟ้า ข้าวใหม่สอดในได้เจอเข่าซ้ายของเพชรสายฟ้าครับข้าวใหม่ตีโต้ด้วยขวา เสียบขวามาเสียบซ้ายโต้ครับงัดศอกขวาเสียบขวาตาม
โอ้โหคู่นี้ต้องยอมรับเลยนะครับทั้งเพชรสายฟ้าแดงแล้วก็ข้าวใหม่น้ำเงิน
โอ้โห
โอ้ต่อยกันมันระเบิดเถิดเทิงจริงๆเดินตลอดทะเลาะไม่เลิกเพชรสายเอาโดนซ้ายของข้าวใหม่
เจ็บ นี่ โอ้เตะแม่นด้วยเอานี่ดอกโดนเตะและโดนเข่าด้วยโยกเข่าซ้าย แม่นๆนะแต่ละดอกเข่าท่อนสูงแต่ว่าพี่ท่านเพชรสายฟ้าไม่สะดุ้งไม่สะเทือนเลย
โอ้ยังไม่มียุบไม่มีย่นนะครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับเอาลุยต่อครับแทบจะวิ่งแล้วครับหมดยกเอาแถมกำปั้นขวาก่อนจ่าครับเอาไว้ให้คิดถึงตอนพักยก
โอ้โอ้โอ้ มันมาเขาบอกมันมาพร้อมเสียงระฆัง
กลับมาติดตามกันต่อนะครับ ศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับที่ว่าการกำนันตำบลท่าอยู่อำเภอตะกั่วป่าตะกั่วทุ่งนะครับขออภัยครับจังหวัดพังงาครับรายได้สมทบทุนแม่ของแผ่นดินครับก็ไปดูนวพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับทางด้านของ ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนนะครับพงศิริปอสิริพงษ์เจอกับสี่มนุษย์สอสลินยารุ่งราวีนักโยเกท่าสลาเจอกับเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ครับยี่สิบแปดพฤษภาคมครับ
ครับส่วนวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นายกสมหมายทองบอลครับและก็ประกบคู่มวยโดยชาญบ้านหม้อจัดศึกยอดบังไฟลานละหารปลาขาวที่สนามมวยบ้านละหารปลาขาวอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาก็มีบาเบียสิทธิ์สันกับแรมโบ้มรัชพนมันจอมบึงกุหลาบขาวสิทธิ์นายกไทยกับเพชรอานนท์เพชรพญาไทยเพราะมวยดีเต็มรายการงานนี้ชมฟรีครับ
อ่า
บนบังไฟของพี่น้องชาวละหารปลาขาวอำเภอเมืองยางโคราชครับโคราช
มาลุ้นกันต่อนะครับยกสี่ฝ่ายแดงก็คือเพชรสายฟ้าน้ำเงินข้าวใหม่ใครจะใครจะรับรางวัลพิเศษนะครับสามช็อตจากโตโยต้าเคมอเตอร์ แตกนับน็อกรับช็อตละ หนึ่งหมื่น บาทยกสี่นะครับ
เอาละครับ
โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
เอาละครับรางวัลรออยู่เพียบ เสียบซ้ายเด้งตีซ้ายโต้ครับเอาละครับเพชรสายฟ้าเสียบซ้าย อ่าพลิกเหลี่ยมนี้ครับอ่าหัวทิ่มไม่ล้มไม่ล้ม
อ้าว เหลี่ยมของข้าวใหม่เข้าให้เสร็จแล้วครับ เพชรสายฟ้าจะชกสไตล์ลูกพี่เขาลูกพี่เขานี่ฉายาไอ้หำเข่าโหดนะพี่หมิง
โอ้โห ใช่นำขบวนนำขบวน
เออไอ้หำเข่าโหดสมัยก่อนนี่เป็นแชมเปี้ยนราชดำเนินด้วย
นำขบวนราชพฤกษ์ราชพฤกษ์คาเฟ่เอา เดินตลอดนี่เพชรสายฟ้า
เขาเรียกว่ามวยไม่มีตาครับประเภทเพชรสายฟ้ารายนี้ครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับเข่าซ้ายแทงแล้วคา ข้าวใหม่ พยายามใช้สมองมวยเข้ามาช่วยแล้วครับ
แม่วันนี้รางวัลจากคุณสายชนชายพัสกุลนะครับจากนี่จิวเชิงปูเซินพร้อมทางสีโปลีน่านะครับคุณทรงวิศักดาพงศานุรักษ์
โอ้โห ชื่นชมหัวจิตหัวใจของเพชรสายฟ้าจริงๆครับ แกลงทุนสูงมากเลย ดูว่าความพยายามของแกจะสำเร็จไหม เข้าไปอุ้มครับขึ้นคอไม่ได้ครับ
กรรมการธนงพุ่มพานิชแยกออกมาครับยังเดินต่อครับเพชรสายฟ้าเดินเจอแข้งซ้ายครับกำปั้นซ้ายตรงครับแทงเข่าซ้ายมาโอ้โหสามดอกเลยครับ
โอ้โหอาวุธต้องยอมรับแรงทุกดอกเลยนะครับทางข้าวใหม่เอา ยกนี้แกแกเร่งเกมเลยนะครับข้าวใหม่น้ำเงิน เพชรสายฟ้าก็ไม่ยอมเอาดันดันมาข้าวใหม่
โอ้โหไม่มีใครยอมใครครับ ยังไม่แรงอันเหลือเฟือทั้งสองคนครับเรียกว่าน้ำมันยังไม่เกลี้ยงถังนะ น้ำมันยังมี ยังไม่นะยังไม่มีใครยุบยังไม่ใครช็อตครับคนละทีคนละดอกเอาขึ้นบนแล้วครับเพชรสายฟ้าขึ้นบนได้ขึ้นบนแล้วตีขึ้นบนแล้วแล้วจังหวะโอ้โหลูกแทงเข่านี่ยังขาดขาดเกินเกินอยู่
เอาละครับโบกให้เดินต่อนะครับทีมงานของเพชรสายฟ้าโอ้โหดักแทงเข่าซ้ายครับเจอเข่าซ้ายโต้เสียบซ้ายมาอีกทีหนึ่งเสียบซ้ายโต้ครับทางด้านของเจ้า ข้าวใหม่ข้าวใหม่เพชรสายฟ้ากำปั้นขวามาครับโอ้โหโยนเข่าซ้ายยาวๆครับแบบไม่ต้องจับเลยครับ
โอ้โหแกโยนเข่านี่ถือว่าเข้าตากรรมการนะพี่หมี
แม่ต้องยอมรับจริงๆนะครับแกไม่ตกใจด้วยข้าวใหม่อ้าวเพชรสายฟ้ากันลุยเอาโดนซ้ายของข้าวใหม่
โอ้ โอ้โหดูครับ
เพชรสายฟ้าหันมาต่อยแล้วนะครับ
โอ้แกแทงเหมือนแทงซ้อมเป้าเลยมีเทรนเนอร์ถือเป้ามาแล้วก็แทงโยนแทงคาแทงขวางเอาไว้ครับ
โอ้
แต่ว่าความพยายามของเพชรสายฟ้านี่สิสำคัญครับ
แต่ว่า
มวยเดินครับ
แต่มองแล้วชกง่ายต้องตั้งรับให้ดีนะครับข้าวใหม่เอาแทงอีกดอกหนึ่ง
แทงมาแทงได้แทงไปครับเพชรสายฟ้าบอกผมไม่สะดุ้งไม่สะเทือนเลย
เอาละครับกรรมการธนงแยกออกมาครับยังเดินต่อครับโอ้โหเดินไม่หยุดเดินไม่หยุดเอาเดินไปเจอแข้งซ้าย กำปั้นขวาคล่อมไปครับถากหูไปนิดเดียวตีเข่าซ้ายพยายามจะเกี่ยวขาไปครับแต่ว่าเพชรสายฟ้าตีขวาตีซ้าย อัดเข่าซ้ายเข้าไปอีก
อ่ะ โอ้ ข้าวใหม่ที่ท่าน ถอยมาไปหรือเปล่า
ยกที่สี่
ยังไม่จบนะครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับยังมีอีกยกหนึ่งครับพักก่อน
ตามต่อครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับสนใจที่จะเป็นเจ้าของร้านมิสเตอร์บันนะครับ
สุดท้ายของมวยคู่ที่เจ็ด
ขนมอบอร่อยอุ่นจากเตาทุกเช้าก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรเมื่อสักครู่นะครับ
ครับพิธีกรพรีเซนเตอร์ของเรา
ครับ
ขนมมันน่าอร่อยนะ
โอ้เวลานี้ไม่ต้องห่วงเลย
<laughs> มิสเตอร์ป๋องครับ
ฮะหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง
เออ ได้หลายอย่างโอ้โหนี่สามนาทีสุดท้ายครับ
ครับ ฮะ
มวยไทยไก่เดือยบอกไว้ก่อนพี่น้องครับอะไรก็เป็นไปได้ครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่ที่สอง
อ้าว โอ้
เพชรสายฟ้าแดงครับน้ำเงินข้าวใหม่
ลุยหนักเลยครับเพชรสายฟ้าครับ ทีมงานบอกให้ต่อยท้องแล้วก็ขึ้นบนครับล่างสลับบนครับเดี๋ยวดูครับน้องมวยจะทำได้ไม่ได้
แม่
พร้อม
ต้องยอมรับนะครับแกอึดจริงๆเพชรสายฟ้าโอ้โหอ้าวยกล้อไปเลยแต่ยังไม่ได้โดนหมัดนะ
เสียหลักเสียหลักเสียหลัก
ยังยังเสียหลักเฉยๆถ้าโดนนี่โดนนับนี่รับไปเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ก็เรียกว่าโชคไม่เข้าข้างเพชรสายฟ้านะจังหวะเสียหลักถ้าแกต่อยหมัดพร้อมไปด้วยนี่เหมือนโดนหมัดก็กรรมการนับทันทีนะ
อ่า
แต่ว่าจังหวะนี่ครับแกวางแข้งสกัดเอาไว้
โอ้โห
ไม่สนแล้วครับเพชรสายฟ้าลงทุนเยอะจริงๆเดินตั้งแต่ยกแรกมาถึงยกห้าแกก็ยังไม่ยอมหยุดเดินหยุดลุยเลย
อ่ายังไม่หยุดยังไม่หยุดพี่แก กำปั้นขวานี่ต่อยลำตัวครับตามใบสั่งครับแต่ว่าแต่ว่าพวกพวกแข้งมาครับ อ่าต่อยล่างแล้วก็ขึ้นบนครับต่อยล่างแล้วขึ้นบนแต่ว่าเข่าแข้งของเจ้าข้าวใหม่ก็ยังไม่หยุด
อ๋อ
โอ้โห
เหมือนกันครับ
โอ
แก้เป็นพ่อบุญรับเลยเนื้อๆเลยอ่ะ
บัง
เพชรสายฟ้าโดนไปอีก
แกไม่ยอมคมบังเลยอะ
โอ้โอ้ย
เพชรสายฟ้านั่นเปิดชายโครงรับเข่ารับแข้งของข้าวใหม่ตลอดเลยครับ นี่ครับ
โอ้โหแกไม่บังเลยนะแม่สงสัยบังไปเก็บดอกแล้วมั้ง
<laughs> ไม่ยอมคบบังครับ
วันนี้
อ่า
วันนี้เราเชียร์ข้าวใหม่ของกำนันนิรันดร์และพรุ่งนี้อย่าลืมเชียร์เพชรสำโรงด้วยครับ เพชรสำโรงจะเจอกับทางด้านมังกรขาวศิษย์แก้วประพลพรุ่งนี้ครับที่ช่องเจ็ดสี
โอ้ยแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายเข้าใหม่ครับ ตีขวาอัดเข้าไปครับ เสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบซ้ายครับแม่แต่เสียงเชียร์ไม่มีแล้วครับ
เงียบเงียบเงียบแล้ว เงียบไปแล้ว
ก็เรียกว่าพี่น้องแฟนมวยในสนามเขาตัดสินไปก่อนกรรมการแล้วครับ
โอ้เออเออ
นี่ฮะความพยายามของแกนี่เหลือเหลือเหลือ เหลือกินเหลือใช้ครับคือพยายามสุดยอดครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะครับ ถือว่าประทับใจพี่น้องคนดูแล้วครับ โอ้ลงทุนเยอะจริงๆครับ ลงทุนไปรับแข้งรับเข่าตรงนี้สิพี่หมิง
แม่ดูแล้ว แกเดินเข้าจริงแต่ทำไม่ได้ เพราะว่าทางเข้าใหม่นี่แกมีแข้งซ้ายอัดตลอด
ครับข้าวใหม่แกมาใช้สมองมวยวันนี้ คอยเลือกเน้นแข้งซ้ายวางแม่นๆแล้วก็ดักแทงเข่าซ้ายแบบเน้นๆเนื้อเนื้อตลอดเลย
ครับโดยสไตล์มวยของข้าวใหม่ก็เป็นมวยบุกมวยเดินเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครับ
เออ ครับ
ก็ถือว่าได้ทั้งบู๊ทั้งบุญแล้วครับทำให้ดูครับ
อ่า นี่ครับ เล่นบทจังหวะสองจังหวะสาม มวยนี่บางทีบางครั้ง เดินก็จริงก็ต้องดูด้วยนะพี่ว่าเดินไปโดนหรือเดินเดินไปรับนะหรือว่าเดินทำได้ครับ
ใช่ เพราะว่า เตี้ยกว่า พอยิ่งชกพอเห็นยกห้าแล้วตัวยิ่งเล็กลงเลยนะ
เอ
อ่า
อนี่มันมันมันเหมือนที่พี่หมิงพูดจริงๆเลย
ใช่
ยกหนึ่งยกสองนี่ตัวเท่ากันนะ
ใช่ใช่
ตัวเท่ากัน
<laughs>
โอ้ชกน้ำหนักเท่ากันนะร้อยสิบหกครับ เอาจบแล้วครับห้ายกอย่าลืมนะครับสิบพฤษภาคมนี้เปิดตัวเปิดป้ายแดงศึก พี เค แสนชัยของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองแจกทองสิบเส้นให้กับพี่น้องแฟนมวยชั้นสองชั้นสามและชั้นริงไซด์ด้วยครับรวมทั้งหมดสิบเส้นครับ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้รับสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นจากเสี่ยแขกครับ
ครับชาวต่างช่องต่างชาตินี่ก็ได้ลุ้นไปด้วยนะครับ
อ่าลุ้นไปด้วยเลย
ก็ถือว่าเสมอภาคครับไม่มีหลายมาตรฐานครับอ้าวกรรมการธนงพุ่มมานิชชูมือไปที่ข้าวใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ตัดสินของมวยคู่ที่เจ็ด นักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน The boxer in blue corner win by point.